สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกของมือวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายนนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงนะคะพ่อพี่น้องคะเอาแรกนี่แม่วันเรามีแนวทางตัวใดมาฝากนะคะแล้วเราสิเน้นตัวใดนะคะพี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เสียงดังอยู่บ่เด้
พอดีค่ะได้ยินอยู่ค่ะแม่วันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ่อยากได้ยินคักปานใด
อ๋อได้ได้ค่ะแม่วันค่ะ
ยินแล้วบาด
จ้าแม่วัน
อ่าลง อันในเทียนซะมื้อนี้
โอ้แม่วันตั้งเที่ยงเหรอคะ
เออมื้อนี้วันศีลนับแม่ตั้งเทียน
อืมจ้ะ
ตั้งเทียนเพิ่นให้ เลขลางเป็นเลขนกยูงศูนย์สี่
เอ่อเลขนกยุง ศูนย์สี่ค่ะ
สี่สี่
สี่สี่ค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
ตอนนี้นั่น ตัวบนนี่ ปลาไหลสองเก้า
อันอันนกยุงนี่ล่างเนาะแม่วัน
เออนกยูงนั่นเป็นลางเป็นแยกเป็นลาง
โอ้บนนี่ปลาไหลนะคะ
บนปลาไหลสองเก้าหกเก้า
สองเก้าหกเก้าค่ะ
เออบัดนี้โต โตปลาไหลนี่เอาศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้าค่ะ
แล้วก็ห้าหกเก้า
ห้าหกเก้าค่ะ
จ้า บัดนี้ตัวนงโยงนี่เอากันบนไว้ กันบนไว้นะศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่ค่ะ
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์ค่ะ
นงโยงศูนย์สี่สี่สี่แปดสี่แปดสี่นี่เอา เอาหยังว่าใส่วะ แปดสี่แปดสี่นี่ถ้าเพิ่นเคยออกนี่เพิ่นก็เคยออกห้าแปดสี่เนาะ
เอาหาแปดสี่นะคะแม่วัน
เออเอาหาแปดสี่ใส่เบิ่งดูหัน
ค่ะ
เออเอาตั้งเอาตั้งกันไว้เนาะ
ค่ะ
เอานี่ แม่นิ่นซี่ซี่เป็นเฮ็ดสองสองปี
ซีซีนะคะ
เอออยู่ในปลาไหลนั่นเอาหกเก้านี่หกเก้า
ค่ะ
นี่ปูหกเก้า
ค่ะ
จ้า เพราะว่าแม่มาตั้งเทียนมื้อนี่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งงามงามเพิ่นสิบ่บังแม่นะ
อืมค่ะ
เพิ่น ตั้งเทียนเนี่ยเทียนเทียนหน่อยอยู่แต่ว่าเพิ่นหน่อยเป็นล่างเป็นบุญจังซี่นะ
อืม
เออเพิ่นก็เฮ็ดเป็นงามเนี่ยเด่นตัวนี้บัดนี้อันตัวของปูนาคตัวเก่าเฮาก็ลงไว้แล้วแต่ว่ามันออกเล่าเพิ่นแล้วซุ่มนั่นเนาะ
ค่ะ
บัดนี้มื้อแม่ฝันมื้อก่อนนี่ฝันว่าขี่พญานาคก็มาออกลาวบ่ทั้งสองเหมือนว่าหาคนเก่าสุออกเลขหกโตทั้งบ้านแม่
อืมจ้าแม่วัน
เออเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกเพิ่นก็บ่ได้เกินบ่ได้เว้าว่ามันออกแล้วอีหยังเพิ่นก็บ่เว้าหยังเพิ่นเฉยอยู่น่ะนะ
อืมเดี๋ยวมันออกออกแล้วออกออกไทยก็ได้เด้เนาะแม่วันเนาะ
เออมัน มันออกออกอีกก็ได้เพราะว่าเฮาลงไว้แล้วตัวนั้นน่ะบ่บ่ต้องทิ้งดอกเอาไว้คือเก่า
ค่ะ
ตัวนี้เทียนนี่แม่นิ่นตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
เออทำนี่ล่ะเบิ่งแล้วรวย
อืม ค่ะ
ก็สิออกงานศพซะก่อนมันเอื้อยเพิ่นเสีย เออ
เออก็ซบดิดูแท้
อันพี่น้องนี่แหละเอื้อยพี่น้องทั้งแม่ญาติพี่น้องทั้งแม่บ่แม่นว่าเอื้อยเคียงๆดอก
อืม โอ้ค่ะแม่วัน
จ้าจ้า
ก็สิออกไปซอยเพิ่นว่าติค่ะ
เออเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิได้ไปนอนพุ่นมื้ออื่นเขาเจ้าปกนะ
โอ้สิไปนอนพุ่น
ฮะ
สิไปนอนพุ่นติ
เออสิออกไปนอนพุ่นมื้อแลงนี่นะ
เออจ้าจ้าได้ค่ะแม่วันค่ะ
นี่ตึกเลยลงไปซะฮะ
เป็นจั่งใดล่ะฝนสิตกบ่ล่ะแม่วัน
บ่
เอาเสียงโทรศัพท์ก็บ่ได้ยินกับพองกันเด้อแม่วัน
เออจังสิตกอยู่ไสมันบ่มันบ่จะมีเสียงเนาะ
โอ้แม่นอยู่โทรศัพท์แม่วันบ่อยากมีเสียงดิ
โทรศัพท์แม่เที่ยวตายเที่ยวดับนี่นะไม่มีปัญหาอยู่
เออค่ะค่ะค่ะแม่วันได้เลยค่ะ
เอออารมณ์จำนี่แหละฮะ
เอาเอาไว้ ได้ได้ค่ะ
เออ ใช้จะซื้อเลขเล่ามือหนาก็ซื้อแต่มันออกเล่าก่อนก็เป็น จ้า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 
ได้ได้ค่ะแม่วันค่ะขอบคุณแม่วันหลายๆค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าแม่วันค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
จ้าโชคดีกัน
ค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แม่วันเรามีแนวทางมาบอกสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะเอาชุดบนนะคะชุดบนเป็นเลขปลาไหลนะคะพี่น้องคะได้มาสองเก้าแล้วก็หกเก้านะคะสองเก้ากับหกเก้าแล้วก็สามตัวนี้แม่วันเราตั้งสามตัวให้เป็นศูนย์สองเก้าห้าหกเก้านะคะชุดบนเนี่ยแม่วันเราเน้นหกเก้าค่ะพี่น้องคะบันนี้ล่างค่ะพี่น้องคะล่างเป็นเลขนกยุ่งนะคะอ่าเลขนกยุ่งมีศูนย์สี่ สี่สี่แปดสี่นะคะบันนี้แม่ว่าเราก็ตั้งสามตัวให้นะคะศูนย์สี่สี่ห้าสี่ศูนย์แล้วก็ห้าแปดสี่นะคะแม้ว่าเราเน้นอยู่ที่ล่าง สี่สี่เด้อพี่น้องเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทาง อ่าแรกนี่ค่ะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้นะคะแนวทางของแม่วันกะมีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะอ่านำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการเนาะค่ะไปพี่น้องคะเอาพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าอย่างไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดพร้อมนะคะ พี่น้องอยากให้แอดติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดก็คอมเมนต์ เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะ พอพี่น้องคะแอดก็สิติดตามให้นะคะไปพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนย่ำสินอนพุ่นล่ะพ่อพี่น้องบ้านพ่อพี่น้องเป็นจังไดแน่คือกันบ่กับบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่คือกันบ่บ้านเบิ่งแล้วรวยนี่ตีห้าตรงนี่ก็ปานหกโมงแล้วดิพี่น้องแดดว่าซั่น แจ้งว่าซั่นพ่อพี่น้อง <laughs> เอาล่ะพ่อพี่น้องคะ เอามื้อนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อสำหรับแนวทางของแม่วันนะคะมื้อนี้ที่แม่วันเรานำมาอ่าเว้าสู่ฟังในช่วงแรกนี้นะคะให้พ่อพี่น้องนำไป พิจารณาเบิ่งทั้งเบิดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ พี่น้องให้พ่อพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ของแม่วันก็มีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ